ถ้าจะบอกว่าในโรงเตี๊ยมแห่งนี้ใครกันที่เป็นไปได้สูงว่าจะขโมยไข่มุกถ้าหนังสือรายชื่อของเจ้าไม่ผิดพลาดอะไร อย่างนั้นก็คงเป็นเขาแล้วล่ะไม่ใช่หลบไป
เออเออ ฮะ
หลบไป
เฮ้ย
เออ
ใครอ่ะ คนนี้เหรอ
เฮ้ยคนนี้เหรอ
จริงเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่น่าเลยนะ
ใครอ่ะ
ข้าว่าหน้าเขาดูไม่คุ้น แล้วเขา ก็ไม่ได้อยู่ในหนังสือรายชื่อด้วย ถ้าบอกว่าน่าสงสัย ก็มีแค่เขาแล้ว
เอาตัวไป
ข้าแค่ผ่านทางมาเฉยๆข้าชื่อว่าเฉินเย่ากวงข้าเป็นแค่คนทำบัญชีเฉยๆ
เอาตัวไป
นายหน้าชื่อว่าเหยียนเม่าอยู่ที่ตรอกซินชางไม่เชื่อพวกเจ้าไปถามเขาได้ ไม่ใช่ข้านะ
แล้วก็อาจจะเป็นเขาเขาก็ไปอยู่ในหนังสือรายชื่อเช่นกัน
เออ คุณชายครับอย่าล้อเล่นกับข้านะครับ ข้าเป็นเจ้าของโรงเตรียมข้าจะไปอยู่ในหนังสือรายชื่อได้ยังไงข้าเปิดโรงเตรียมอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วคุณชาย
รู้คนรู้หน้า แต่ไม่แน่ว่าจะรู้ใจ
คุณชายข้าโดนใส่ร้ายนะโอ๊ย
เฮ้ย เอาตัวไปครับ
คุณชาย แต่คุณนางแต่คุณนางก็ถูกใส่ร้ายแต่คุณนางก็ถูกใส่ร้ายครับก็ถูกใส่ร้ายครับคุณนาง ก็ถูกใส่ร้าย
จับคนได้แล้วแล้วไข่มุกล่ะ
ลูกคิด เอามาให้ข้า
เอามา
ท่านขุนนางข้า
โอ้ย
ไม่ได้อยู่ในนี้
นี่ไม่ใช่ลูกคิดของข้านะมันเป็นของเขาเขาก็บอกแล้วยังไงว่าข้าถูกใส่ร้าย
คุณชายไม่ใช่ของข้านะคุณชายคุณชายท่านจะทำอะไรขอรับคุณชายคุณชายข้าไม่ได้เอาไปจริงๆกดคุณชายก็ไม่ได้เอาไปนะขอรับก็ไม่ได้เอาไป เออ
เจ้าดูสิเขาต่างหากที่เป็นโจร
แต่นี่ไม่ใช่ของข้านะมัน
เขาต่างหากที่เป็นโจร
มันไม่ใช่ของข้าไม่ใช่ของข้าข้าบอกแล้วข้าถูกใส่
เขานั่นแหละเขาเขาเป็นโจร
อื
ร้าย
ช้าก่อน
ม
ข้าถูกใส่ร้าย
อืม
ข้าถูกใส่ร้าย
ชุดนี้ไม่ใช่ของเขา เอาน้ำมา
ฟ้าดินช่วยด้วย
ท่านขุนนาง
อ๋อ
ท่านดูสิ บนนี้ มีชั้นคราบน้ำมันอยู่ด้วย นี่คือผลลัพธ์ของการที่หลงจูเขาเคยใช้ทำงานเป็นประจำทุกวัน แต่ลูกคิดอันนั้น เป็นของที่นักบัญชีปลอมคนนั้นเอามาสับเปลี่ยน จับได้ทั้งโจรทั้งของกลาง นี่สิถึงเรียกว่าความจริง
ข้าขโมยของมาสิบกว่าปี คิดไม่ถึงว่าพอมาถึงเมืองฉางอันจะมาถูกพวกเจ้าจับซะได้
จับได้ทั้งโจรทั้งของกลางเอาตัวกลับไปซะ
ขอรับ ลุกขึ้นไปรีบมาเร็วเร็ว
เออ เออ
ไป นี่ นี่รีบไปเร็ว
โอ้ใจจะขาด
นี่ ไป
ท่านขุนนาง
โอ้ย จับคนร้ายได้
ผู้ที่หนีทหารคนนั้น
ครับคุณชายขอบคุณมากครับ
ผ่อนปรนให้หน่อยได้ไหม
โล่งอกแล้ว
เฮ้ยไปไปจับไป
อุ้ย
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
จบสิ
ไม่อยากเชื่อเลย
จบปิ๊ง เอาสวาวุ่นเลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
จับจนได้นะ ค่อยโล่งอกหน่อย
อุ้ยสุดยอดเลย
ไม่น่าทำแบบนี้เลย
จับโจรได้
ขอบคุณคุณชายขอรับ
ขอบคุณคุณชายครับ